เข้าเฝ้าพระพุทธชินสี
กำลังใครเคลียร์ที่จอดรถอยู่นะครับ
อธิษฐานจิตสำเร็จบารมีกันนะ
แล้วผมจอดจะมีเอาผ้ามี
ก็แวะกันเข้ามาพระอาทิตย์เดินตรงเนี่ย
แล้วผมจอดนี่นะเดี๋ยวมีเอาผ้ามา ให้เอาผ้าจอดตรงนี้ก็ได้ครับ
เราอย่าไปคดโกงกับเวลา
ไม่ป้ายประมูลนะให้ป้ายประมูลจอด
พระอาทิตย์เดือนเที่ยงก็อย่าไปโต้เถียงกับเวลา
เดี๋ยวให้เอาผ้าจอด
นะดูดวงชะตาก็ยังเอาวันเดือนปีเกิด ถ้าคนเราจะประเสริฐก็ต้องเกิดให้ถูกเวลา เนี่ยเขาเรียกว่าเวลาวารี ก็ไม่ได้มีแต่ใครใคร เรือเมรถไฟก็ต้องไปตามเวลา
ชีวิตวันนี้
วันนี้แม้ว่าเป็นวันแรกเราก็อย่าโอ้เอ
ว้าวุ่นอีกแล้ว
ใจ
ว้าวุ่นอีกแล้วครับทุกคน
อาจ จะไม่สมมาตรปรารถนา
ที่จอดรถไกลมาก
เชื่อแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป
แล้วเราคน
แวะกันเข้ามาทำบุญกันซะก่อนเนี่ย บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ไม้ผ้าป่าก็อย่าไปปักกันไม้เปล่าๆก็เดี๋ยวจะเสียเปรียบคนเดินเขานะ เดี๋ยวไปซักแบงซักไปแบงเก่าๆขาดขาด เจ้าวาดก็ไม่ว่าอะไรเขียนชื่อนามสกุลแล้วเนาะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วมานั่งปะพรมน้ำมนต์กันซะก่อนนะ
มาจอดแนวนี้ดีกว่าไหม
ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เย็นๆใสๆ
อย่างนี้ดีกว่าไหมเพราะไม่เดี๋ยวมันนี้พี่ได้สองคัน มาสองคัน
หลวงพ่อพระราชเมธากรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสอง
เอาแนวนี้ก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลย
พรรษาเก้าสิบหกเนี่ยท่านได้เสกได้เป่า
เดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวมีเอาพาดมา
คาถามหานิยมสาธุสาธุ
เดี๋ยวมีมีเดี๋ยวมีเอาพาดมาอีก
นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธรรมเปิดจิตยักษ์เปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะ
มาสวัสดีครับมีที่จอดรถ พี่ได้แล้วครับพี่ได้ที่จอดรถแล้วครับแต่ว่า
พุทธังปัตตกามิธัมมังปัตตกามิสังฆังปัตตกามิ
เอาที่จอดรถมาให้ ให้พี่แนทพี่นุ่นพี่หนูจอด
เอกาเสติปสิทธิเม
เพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถเลยทุกคนดูดิ
เพียงสาธุโชคดี
เนี่ยพอ พอขับเข้ามาใช่ไหมมันก็เป็นโรงลิเกเลย
อนุรักษ์นี้ได้
มันเข้าหลังโรงลิเกไม่ได้เนี่ยมันจอดตรงนี้
ผูกข้อต่อแขน
แล้วพี่ต้องขนของจากตัวนี้ไปตรงนู้น
ผูกแขนมอเตอร์ไซค์กันในวะสาธุ
แล้วเราขนคนเดียว
สาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง
ไม่ค่อยดีเลยแบบนี้ไม่ love เลย
สิทธิการิยะตถาคโต
ไม่ love งานแบบนี้เลย
ก็สร้างบุญกันอีกต่อก่อบารมีกันอีกหน สร้างกุศลกันถูกจุด จะได้สมกับเป็นชาวพุทธตัวอย่าง
ที่ได้ที่จอดรถแล้ว
ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
จะเอาเสื้อกับ
พระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้าอย่าลืมนะ พระป่าลอยฟ้า ต่อแบงค์กันบนกัน เรียกว่าบุญสูงบุญเด่น เป็นบุญที่มองเห็นกันแต่ไกลๆ พระป่าลอยฟ้าก่อนไปใกล้กลับ